จากอดีตตาพรมีอาชีพหมอดูและแก้คุณไสยจนได้รับฉายาหมอเทวดาแต่วันนี้ตาพรต้องนอนทนทุกข์ทรมานพูดไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หลังจากไปเที่ยวบ้านญาติแล้วไปล้มเกิดอาการชักพาไปหาหมอหมอบอกว่าเลือดคลั่งในสมองต้องผ่าตัดจากนั้นเป็นต้นมาอาการตาพรทรุดลงเรื่อยๆจนเป็นอัมพฤกษ์ขยับมือข้างขวาได้เพียงข้างเดียวเป็นภาระให้ป้าจุกต้องแบกภาระและลูกสาววัยเจ็ดขวบอีกคน
ก่อนที่จะเป็นแกก็บอกว่า แม่มึง ปีหน้าเนี่ย เป็นตายเท่ากันว่าเงี้ย แกจะเป็นแล้วแล้ว ฉันก็ยังไม่เชื่อแก เฮ้ยถ้าไม่ตายก็ก็ลำบากแม่หน่อยละว่างี้
ร่วมหกปีที่ป้าจุกต้องเป็นฝ่ายหาเลี้ยงไม่เคยเกี่ยงว่างานหนักได้เงินน้อยทุกวันนี้ป้าจุกไม่สามารถไปทำงานที่ไกลๆได้บางวันไปรับจ้างรีบไปต้องรีบกลับเพราะไม่มีใครดูแลตาพรแทบทุกวันอาศัยข้าวก้นบาทที่วัดมายื้อชีวิตป้าจุกตอบแทนด้วยการช่วยทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นลานวัดหรือห้องน้ำและช่วยล้างจานตอนที่วัดมีงาน
ตอนเขาร่างกายก็ดีนี่มาล้มเปิดเดินไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ต้องอยู่ดูแลกันนี่ไปทำงานอะไรไม่ได้ไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรไม่มีนั่นก็เข้ามาใส่วัดเลยต้องช่วยกันปฏิบัตินั่นไป
บ่อยครั้งที่ตาพรถ่ายไม่ได้ต้องกินยาถ่ายช่วยช่วงหน้าร้อนป้าจุกและลูกจะช่วยกันลากตาพรมาที่หน้าบ้านเพราะในบ้านอากาศร้อนมาก อีกบททดสอบชีวิตถึงต้องอัตคัดขัดสนอย่างไร แต่คนเป็นแม่มักพร่ำสอนลูกให้อดทนรอจนถึงวันที่พ่อหายเป็นปกติมีร่างกายแข็งแรงดังเดิม บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทพร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค สองพันห้าร้อย บาทเพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับครอบครัวตาพรต่อไป